อ๋อ ปวดเอวอาการหนักนะเนี่ย
หนักเลยค่ะ
ครับ
ค่อยๆก้าวนะครับ
เมื่อเช้านั่งนั่งอยู่แล้วปวดลุกไม่ไหวครับ
อืมกระดูก มันเคลื่อนทับเส้น
ไม่เป็นทีไหม
แต่ว่าเคยเคยเป็นอยู่แล้วก็หายแล้วก็มาเป็นอีก
เรากินยาก็หาย
ครับ กินยากินยากินยาฉีดยาก็หาย
ไม่ได้ฉีดทีกินตาตะกิ้วกิน
เหรอไม่ได้ฉีดใช่ไหม
กินยาอย่างเดียว
อ๋อเคยกินยา
กินยาแค่ปวดแค่บรรเทาค่ะแล้วมัน
กินยาแล้วก็
กระดูกสันหลังกระดูก
ก็หาย
สันหลังเคลื่อน
เป็นเลยผม
เคยเป็นมาก่อนไหมครับเนี่ย
เคยเป็นครับเคยเป็นตอนอยู่นครนะครับ
อื
แล้วก็หายไปที่มานี่ก็เป็น
ม อืมอืมอืมกระดูกทับเส้นประสาท
นายถึงเลยเนี่ยถึงมังว่า
นั่งได้ไหมคะเดี๋ยวว่าทำกัน
อืม
นี่นะนั่งนี้ก็ได้นั่งนี้ก่อน
นั่ง
จะได้ อืม
มาแล้วเมื่อตอนบ่ายเห็นคลินิกปิด
อ๋อ
นะคะเราไม่ได้ไม่ได้เปิดทั้งวันใช่ไหมคะ
ผมออกไปธุระฮะ
อ๋อ
ต้องบอกไหน
แกต้านอยู่นิดหนึ่งเพราะกล้ามเนื้อแกเกร็ง
ไปดัด
เกร็งเกร็ง แกต้าน
แกต้านใช่แกกลัวแกกลัว
แกต้าน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกลับ แกต้าน
อย่าปั๊บเอง
แกกลัวค่ะคุณหมอ
ไม่ปล่อยตามสบาย
อืม ถ้าแกต้าน
ทำตัวนวลนวลไว้ครูทำตัวนวลนวลไว้
นอนตามสบาย
อย่า
อย่าเข่ง
ทำได้นอน
ไปเก่งเลย
อย่าทำตัวเข่ง
นอน ทำตัว
หม้อดัดไม่ได้
อย่าทำตัวเก่ง
ทำตัวนวลนวลทำตัวตามสบายไม่ต้องเกร็ง
มันเจ็บ ใช่ไหมมันเจ็บใช่ไหมฮะ
เออเจ็บก็ทนนิดนึง
เจ็บกระเทินกับกับ
จะดึงให้เข้าที่
ดัดดัดล่าง
เออโอเค เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เอาเลย
โอ้สุดยอด
เออ หัวเก่งมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้มานี่หิ้วปีกมานะ
ปีก
อ่าพอรักษาเสร็จปุ๊บเดินปลอเลย
เดินได้เลย
ลุกเองนะ
เมื่อกี้ได้ถ่ายไหมตอนทำ เป็นไงบ้างพี่
ดีขึ้นไหม เบาไหมเบา
เบาเลย เหลือเชื่อนะ
โชคดีนะเนี่ยมามาวันนี้
มาสองรอบแล้วค่ะมารอบตอนบ่าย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 สามโมงกว่า
ไม่จริงๆวันนี้มีนัด
อ่าเดี๋ยวลองเดินดู
ทำอยู่สามคนนะ
เดินเดิน
ลองเดิน
โอ้สุดยอด
ๆดูดิ ดูดิถ้าเดินไม่ได้ก็เรียกเลย
อันนี้คือไม่ไม่ได้เล่นไสยศาสตร์นะเขาเรียกว่าดัดกระดูก
อย่า
ที่ทับเส้นให้เข้าที่
ถือไม้มาด้วยตอนแรก
อ่า
โอ้โหเต็ม มาได้เลย
มามาอีกไหมเนี่ยต้องมาซ้ำนะ
อ่า ไม้เท้าทิ้งได้เลยบอกหายเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ไม้เท้าเป็นไงมั่งครับคนไข้อาการดีขึ้นไหมฮะ
ครับ
อาการชาหายเลยใช่ไหมฮะเมื่อกี้มาเดินไม่ได้ใช่ไหมครับตอนนี้เดินได้แล้วใช่ไหม เห็นนั่งอึ้งอยู่งงหรือว่ายังไงครับ ฮะ
ครับ
งง <laughs> ยังยังยังนั่นอาการอยู่นะยังยังงงงกับอาการอยู่นะอาการรู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อกี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมไม่ชาแล้วเนาะ ดีขึ้นเดี๋ยวนัดครั้งต่อไปลองดูเนาะ ตอนแรกตอนรักษาจะเกร็งๆหน่อยเพราะว่า ปวดหรือยังไงฮะ
ครับปวด
ปวดนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นผมให้ก็อย่าให้สมุนไพรไปทานค่อยๆสมานกระดูกเนาะ
ครับ
อ่า ไปดิคนคนคนพามาถือไม้เท้ากลับมานะเนี่ยคือภาพนี้ภาพในวันเดียวกันนะฮะ ตอนมานี่ถือไม้เท้านะแต่ตอนกลับนี่คืออีกคนหนึ่งถือไม้เท้าไปแล้วนะโอเคครับโชคดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โชคดีครับ เออ
มาครับหายแล้ว
เดินเดินนำหน้าไม่ต้องยุ่งเลยเว้ย
นะ อันนี้คือถ้าไปรักษาที่นครที่บ้านเรานี่ก็งงเลยนะ
ครับ
ไม่มีค่ะหนูพาหนู
จ้า
อืม
พาหนูพายายไปหาก็ไม่มีค่ะ
ฮะอันนี้คือแบบมาไม้เท้ากลับไม่ต้องเอาแล้ว ดีนะผมไม่ให้เอาไม้เท้ามาทิ้งตรงนี้ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมีไม้เท้าเยอะที่ตลาดไทยเขา <laughs> เออ
นี่ไม่งงเหมือนกันในตั้งงาน
เออ
อ่า
เหมือนเลย
มารักษามารักษา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดให้ครับ
<laughs> จะได้เดินคล่องคุณป้า
เดี๋ยวรอดูรอดูพ่อก่อนครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
เนี่ยแม่หมดติดตั้ง
ถ้าว่าดีเดี๋ยวค่อยมา
<laughs>